I'tisam Darul I'tisam.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ที่น่ารักของคุณครูกะไซทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้นะคะมาพบเจอกับคุณครูกะไซนะคะ ในคาบเรียนออนไลน์รายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ค่ะนักเรียนคะเมื่อคาบที่ผ่านมานะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนทำใบงานแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของประโยชน์ของดินใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อเนื้อหาจากคาบที่ผ่านมานะคะเดี๋ยววันนี้ก็จะมีวิดีโอการสอนด้วยนะคะ ว่าประโยชน์ของดินนะคะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านใดบ้างนะคะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ อื่นนะคะก่อนที่เราจะเข้ามาสู่เนื้อหาบทเรียนของเราในวันนี้นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทุกคนนะคะ อ่านดูอาพร้อมๆกันนะคะค่ะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบิซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมันอามีน ค่ะสำหรับประโยชน์ของดินนะคะที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ ค่ะนักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะว่าดินแต่ละชนิดนะคะ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ได้แตกต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งนะคะ ดินเหนียว ดินเหนียวก็คือใช้ประโยชน์ในการเหมาะแก่การทำเครื่องปั้นดินเผานะคะอ่าส่วนดินร่วนต่อไปดินที่สองก็คือดินร่วนนะคะ ดินร่วนก็ใช้ประโยชน์ก็คือเหมาะแก่การปลูกพืชผักสวนครัวนะคะอ่าทีนี้สามนะคะ ดินทราย ดินทรายก็เหมาะแก่การถมที่หรือก่อสร้างเป็นอาคารบ้านเรือนนะคะ แล้วก็ดินทรายก็สามารถปลูกพืชบางชนิดได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่เนื้อหาจากที่คุณครูอธิบายไปแล้ว คุณครูก็จะมีวิดีโอนะคะเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มความรู้ให้กับนักเรียนนะคะ เราไปฟังกันเลยค่ะ ไปกันเลย
สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของดินกันนะคะ แต่เอ มีน้องๆคนไหนรู้กันบ้างไหมคะ ว่าดินมีประโยชน์อย่างไรบ้าง มีใครรู้ไหมเอ่ย ถ้ายังไม่มีใครรู้ เราลองไปถามเจมดูดีไหมคะ ว่าเจมเขารู้หรือเปล่าว่า ดินมีประโยชน์อย่างไร น้องๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ก็ไปกันเลยค่ะ สวัสดีจ้ะเจม
สวัสดีครับ
วันนี้พี่มีเรื่องจะมาถามเจม
อ๋อ ได้สิครับ ถามมาได้เลย
ก็คือว่า พี่เห็นเจมเคยทำการบ้านเรื่องดินมาหลายเรื่องแล้ว พี่อยากจะถามเจมว่า เจมรู้หรือเปล่าว่า ดินนั้นมีประโยชน์อย่างไรบ้าง
นั่นสิดินมีประโยชน์อะไรบ้างนะผมขอคิดก่อนนะครับอ่าคิดออกแล้วประโยชน์ของดินก็คือช่วยให้ผมมีที่ปลูกต้นไม้ผักสวนครัวไว้กินยังไงแหละครับ
เก่งมากจ้ะเจมส์แต่ดินไม่ได้มีประโยชน์แค่นั้นนะ เจมส์ลองไปหาคำตอบพร้อมกับเพื่อนๆดูสิ
ได้เลยครับเอาแหละเพื่อนๆพร้อมกันหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปช่วยกันตามหาความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดินกันดีกว่าครับ เอ๊ะแล้วเราจะไปหาคำตอบกันที่ไหนดีล่ะครับเพื่อน
อ้าวเจมส์นั่นกำลังจะไปไหนน่ะ
สวัสดีครับคุณปู่ต้นไทรพอดีผมกำลังจะพาเพื่อนๆไปหาความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของดินนะครับแต่ไม่รู้ว่าต้องไปหาที่ไหนดี
อ้อเรื่องนี้เองเหรอ งั้นให้ปู่อธิบายให้ฟังไหมล่ะ
ดีเลยครับคุณปู่
ดินเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่บนโลกได้ ถ้าโลกของเราไม่มีดินอยู่ ก็ไม่มีที่ที่ให้พืชเจริญเติบโต เมื่อไม่มีพืชสัตว์ก็ไม่มีอาหาร และตายในที่สุด เดี๋ยวปู่จะยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของดินโดยก็แล้วกัน เพื่อให้เจมส์และหลานๆทางบ้านเข้าใจมากขึ้น ปู่จะยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของดินในปัจจุบันมาห้าด้านเพื่อให้หลานๆเข้าใจนะ ประโยชน์ของดินทั้งห้าด้านมีดังนี้ ประโยชน์ของดินด้านการเลี้ยงสัตว์ ประโยชน์ของดินด้านอุตสาหกรรม ประโยชน์ของดินด้านการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย ประโยชน์ของดินด้านการเกษตรกรรม ประโยชน์ของดินด้านแหล่งกักเก็บน้ำ ประโยชน์ของดินด้านการเลี้ยงสัตว์ ดินเป็นแหล่งเจริญเติบโตของพืช ซึ่งพืชเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ ตลอดจนเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิด เช่นงู แมลง เป็นต้น ประโยชน์ของดินด้านอุตสาหกรรม เช่น การทำเครื่องปั้นดินเผา การผลิตเซรามิก นอกจากนี้ดินยังเป็นวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตอิฐอีกด้วย ประโยชน์ของดินด้านการเป็นแหล่งที่อยู่อาศัย เป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต เช่น การสร้างบ้านเรือน รังของหนู ซึ่งใช้เป็นที่หลบภัย เป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน ประโยชน์ของดินด้านการเกษตรกรรม เพราะดินเป็นต้นกำเนิดของการเกษตรกรรม เป็นแหล่งผลิตอาหารของมนุษย์ในดิน จะมีสารอินทรีย์และธาตุอาหาร รวมทั้งน้ำที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชดังนี้ ดินเป็นแหล่งยึดเกาะของรากพืชเพื่อให้พืชยืนต้นอยู่ได้ ดินเป็นที่กักเก็บน้ำและสะสมธาตุอาหารต่างๆที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช ประโยชน์ของดินด้านแหล่งกักเก็บน้ำเหนือดินจะมีส่วนประกอบที่สำคัญสำคัญคือ ส่วนที่เป็นของแข็งได้แก่กรวดทรายตะกอนและส่วนที่เป็นของเหลวคือน้ำซึ่งอยู่ในรูปของความชื้นในดิน ซึ่งถ้ามีอยู่มากๆก็จะกลายเป็นน้ำซึมอยู่ คือน้ำใต้ดิน น้ำเหล่านี้จะค่อยๆซึมลงที่ต่ำเช่นแม่น้ำลำคลองทำให้มนุษย์มีน้ำใช้ตลอดปี และนอกจากนี้มนุษย์ยังได้ขุดดินให้เป็นที่กักเก็บน้ำฝนที่ตกลงมาอีกด้วยทำให้เกิดหนองคลองบึงแม่น้ำต่างๆเป็นต้น
ดินเป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ทำให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงชีวิตอยู่บนโลกได้ด้วยผลผลิตที่เกิดจากดิน หรือได้จากดิน และนอกจากนี้ ดินยังเป็นแหล่งกำเนิดและแหล่งผลิตปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิต ซึ่งได้แก่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ หลังจากที่ได้เรียนเรื่องดินที่เหมาะต่อการเจริญเติบโตของพืชกันไปแล้ว น้องๆ สนุกกันไหมคะ คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับดินอีก น้องๆ อย่าลืมติดตามนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ค่ะนักเรียนคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็คิดว่านักเรียนก็ได้รับความรู้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ทีนี้สำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูไม่มีกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนทำนะคะ เอาเป็นว่าคาบเรียนวันนี้เป็นการ อธิบายความรู้นะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของดินนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะทำความเข้าใจจาก ที่คุณครูอธิบาย และก็จากวิดีโอการสอนที่คุณครูนำมาแทรกเพิ่มเติมไว้ด้วยนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนออนไลน์เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เราพบเจอกันอีกครั้งในคาบหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ วัสสลามค่ะ บ๊ายบาย
Darul Iktisad.